สปาผมง่ายๆที่บ้าน ผมแห้งเสียมากก็ดีขึ้นได้ตั้งแต่ครั้งแรก สวัสดีค่ะ ผมของใครแห้งเสียชี้ฟู ไม่มีน้ำหนักกันบ้างคะ วันนี้นะคะเราก็มีสูตรหมักผมด้วยวัตถุดิบธรรมชาติแล้วเห็นผลดีมากๆมาฝากกันค่ะ ด้วยการใช้หัวกะทิกับน้ำมะนาวนั่นเอง หลายเสียง confirm ว่าสูตรนี้นะคะดีจริงๆ ทำแล้วผมกลับมามีน้ำหนักไม่พันกัน ทำเป็นประจำนะคะ ผมกลับมามีสุขภาพดีขึ้นมากๆเลยวิธีการใช้นะคะก็คือใช้หัวกะทิแบบคั้นเองนะคะ แบบขวดใช้ไม่ได้นะคะ แช่แล้วเนี่ยจะไม่เป็นครีมข้น เรานะคะก็ใช้หัวกะทินะคะที่คั้นได้เนี่ยประมาณสักครึ่งกิโลนะคะ เอามาแช่เย็นให้แยกชั้น ครีมข้นๆก็จะลอยขึ้นด้านบนนะคะ ด้านล่างจะเป็นน้ำใสๆ ตักแต่ครีมข้นๆมาใช้นะคะ หัวกะทิครึ่งโลนะคะ ก็แบ่งใช้นะคะ ได้สัก2ครั้ง ส่วนที่เหลือนะคะ ก็เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ต่อได้เลย พอได้ครีมข้นๆมาแล้วเราก็ใช้มะนาวนะคะ บีบลงไปนะคะ 1 ลูกคนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เอาไปหมักชโลมให้ทั่วเส้นผม หมักทิ้งเอาไว้สักครึ่งถึง1ชั่วโมง แล้วก็สระผมด้วยยาสระผมปกติเลย ตอนสระนะคะจะมีความรู้สึกฝืดๆสักหน่อย เพราะว่าเป็นน้ำมันธรรมชาตินะคะ ไม่ได้มีสารเคมี พอสระเสร็จนะคะ แม้กระทั่งผมเปียกน้ำอยู่ก็จะสามารถหวีได้โดยง่ายเลยค่ะ เป่าผมให้แห้งนะคะ ผมก็จะนุ่มลื่นนะคะ ผิวไม่พันกัน เพิ่มน้ำหนักให้เส้นผมนะคะ ให้ตรงขึ้นด้วย ผมนะคะดีขึ้นตั้งแต่ครั้งแรก ทำเป็นประจำผมที่แห้งเสียจะกลับมาดีขึ้นได้ เหมือนทำสปาผมเลยค่ะ